เปิ้นฮ้องแก๋งแปดบ้าน <laughs> เพราะว่ากลิ่นมันรุนแรงนี่นะ น้ำแก๋งเดือดแล้วใส่ผักหละลงมาเจ้านี่ ผักหละอี่แม่เปิ้นก็มัดตอกไว้เรียบร้อยละ คนเหนือเปิ้นจะแก๋งนี่เปิ้นจะมัดตอกก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาลงแก๋งไปเลยเนาะ พอผักจะสุกแล้วเฮาก็ตอกไข่ลงเลย ต๊อก นี่ ดู สวัสดีเจ้า วันนี้ลองกิ๋นดูปาเข้าครัวกับแม่แก้วเจ้า วันนี้อี่แม่เปิ้นจะแก๋งผักหละใส่ไข่ว่ะ เมนูง่ายๆ เลยเนาะ วันนี้ฟ้าฮ้องคะลึ่งคะลึ่งเลย เก็บผักหละในบ้านนี่จบเลย เดี๋ยวก่อนจะไปรับชม เปิ้นๆ ก็กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นกำเนาะ เดี๋ยวเฮาไปดูกั๋นเลย นี่เจ้า ใส่จะไคร้กับเกลือลงมาก่อนเจ้า ตามด้วยหอมขาวกับหอมแดงเจ้า ตามด้วยพริกเจ้า ตามด้วยกะปิเจ้า นี่เจ้า อี่แม่เปิ้นตั้งน้ำไว้ละ พอน้ำฮ้อนแล้วก็ตักพริกแก๋งมาลงในหม้อเลยเจ้า ตักน้ำในหม้อมาล้างครกเหียหน้อยเนาะ วันนี้นี่ฟ้าฮ้องฟ้าค้าง ทำเมนูง่ายๆ หาได้ในบ้านเจ้า ตักน้ำล้างครกมาใส่ในหม้อเลยเจ้า เติมน้ำปลาร้าต้มสุกไปหน่อยนึ่งเจ้า น้ำแก๋งเดือดแล้วใส่ผักหละลงมาเจ้านี่ ผักหละอี่แม่เปิ้นก็มัดตอกไว้เรียบร้อยละ คนเหนือเปิ้นจะแก๋งนี่เปิ้นจะมัดตอกก่อนนะเจ้า แล้วก็เอาลงแก๋งไปเลยเนาะ นี่ แป๊บเดียวนะเจ้า เดี๋ยวก็สุกละ นี่เจ้า เสร็จแล้วเฮาก็ตอกไข่ลงเลยนี่ พอผักจะสุกแล้วเฮาก็ตอกไข่ลงเลย ต๊อก นี่ ดู นี่ ใส่ไข่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็ยีไข่เหียกำ ยีก็คือเนี่ยเจ้า แตวๆ หื้อไข่มันแตกเนาะ แต่บ่ใจ้เอาจ๋นแล้วอันนั้นเนี่ย ฟื้นไปฟื้นมา ฟื้นไปฟื้นมา มันก็จะได้กิ๋นแบบว่า เนื้อไข่เลยนะเจ้า ลำ เปื้อนๆ ลองเอาสูตรนี้ไปเยียะดูได้นะเจ้า เป๋นสูตรแก๋งผักหละง่ายๆ เนาะ ปิดฝาไว้กำ เดี๋ยวรอทุกอย่างสุกก่อนค่อยปรุงเครื่องเจ้า นี่เจ้า ใส่แป้งหวานลงมา สุกแล้วเน่อ สุกแล้วเฮาก็เติมแป้งหวานปรุงเครื่องแล้วเจ้า นี่ เสร็จแล้วก็คนๆๆ เหียกำเนาะ เดี๋ยวเฮาก็จะชิมดูก่อนนะเจ้า วันนี้เปิ้นฮ้องแก๋งแปดบ้าน <laughs> เพราะว่ากลิ่นจะรุนแรงมาก เป๋นผักหวานเมืองเนาะ กลิ่นแฮงขนาดอะ ดู อื้อหือ ได้ซดน้ำแก๋งฮ้อนๆ นี่โล่งคอดีเจ้า เป๋นไง อุ้ย แก้วกับงอกหัวนี่เหมาะละ ลำละ ลำ
กลิ่นมันแฮง มันลำ
นี่เจ้า เรียบร้อยละ ตักใส่ถ้วยละ แกงผักหละใส่ไข่ลำๆ เจ้า อันนี้นะ อื้อหือ เปิ้นฮ้องแกงแปดบ้าน <laughs> เพราะว่ากลิ่นมันรุนแรงอยู่นะ
โอ้ หัวปีแป้งไปนี่
เนอะ หัวปีแป้งไปแต๊เนาะ แป้งเป๋นช่วงเนาะ ผักหละหน้าแล้งนี่แปงเนาะ อื้อหือ อันนี้เฮาปลูกเองในบ้านเจ้า ดูจ่างกิ๋นนะ วันนี้ฟ้าฮ้องบ่ได้ออกไปซื้อเลย นี่เจ้า แกงผักหละใส่ไข่ลำๆ เนาะ ดู หน้าต๋าน่ากิ๋นเน่อ หอมสอดๆ แปดบ้านพุ้นเจ้านี่นะ เมนูนี่นะ ลำๆ เลย เปื้อนๆ ลองเอาสูตรนี่ไปทำกิ๋นกั๋นได้นะเจ้า